โอ้ดูบ้านเขาสิ ไม่น่าเชื่อ นี่คือโรงพยาบาลของเรา นี่คือนอกโรงพยาบาล โอ้โห แต่ในบ่อนี่น่าจะเยอะอยู่นะ ทำไมป้าเขาไม่ไปตกในบ่อ
น้องก็ว่าเยอะ แต่แต่ไม่มีใครกล้ามาเอาเพราะว่าเหมือน
ของโรงพยาบาลนะคะ
ไม่รู้เขาเขาก็คงคิดว่า
บอกว่าบ่อน้ำเสียเหรอ เป็นบ่อน้ำเสีย
เป็น เขาระบายน้ำลงอะไรอย่างนี้
อ๋อ กลัวแบบเป็นพิษใช่ไหม อ๋อ เป็นบ่อบำบัดน้ำเสียแล้วนี่
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอคะ
มั้งน้องก็ไม่รู้แต่เขาอะเอาน้ำจากที่เนี่ยแหละใช้เป็นประปาของโรงพยาบาลอยู่
อ๋อ เหรอคะเหรอคะ อืมดีจัง อุ้ยแต่เมื่อกี้ไอ้ตอนเย็นนี่แบบไปเล่นฮูลาฮูปกันด้วยนะ วันวันหลังน้องเบลไปเล่นด้วยกัน
น้องเล่นไม่เป็น
เล่นวันนี้ครั้งแรกของหมอเหมือนกัน ได้แค่สองนาทีเอง <laughs> ไม่ได้เยอะเฮ้ยอันนั้นเขียวเขียวเขาทำอะไรไม่รู้
เขา
ปลูกอะไรอ่ะ
ปลูกต้นยาง
เฮ้ยนี่ยางเหรอคะ
น่าจะเป็นยาง
ยางพาราเหรอ
ค่ะ
ไปดูได้ไหม
เข้าทางไหน
ไม่รู้เข้าทางไหน เข้าข้างหน้าแน่เลย
เข้าข้างหน้า
ไปเข้ามันต้องเข้าจากถนนใหญ่ก่อนนี่ นี่ศาลพระภูมิเข้าไม่ได้วันนี้เขาปิดทางเข้าอยู่ เออเออเดี๋ยวไปถามเขาดีกว่า เหมือนสำรวจชีวิตชุมชนนะคะ อ๋อ
ถ้าน้องขับรถตกร่องแล้วหมอจะช่วยน้องยังไง
ช่วยได้ ก็นี่ไงค่อยๆช่วยขึ้นมาทั้งคนทั้งรถ <laughs> ช่วยได้กะ อืม แต่ปลาสองตัวนั่นจะกินอิ่มเหรอ ตัวน้อย
เขาน่าจะตกจน
จนได้ทำได้มือ
หัวค่ำ
<laughs> โอ้ น่าสงสารจัง ขับเข้าไปดูดีกว่า